ละจ้าแต่ว่าน้องเขาหาบ้านท่านได้ครบเลย
โอ้หาแล้วไม่ได้ครบนี่
จ้ามาท่านได้ครบทุกโตไหมจ้า
เอาไปก็ไม่เป็นไรดอกเอาไว้นี่ก่อน
เขาหาได้แค่สามโตแล้วเนาะ
เดี๋ยวเอาหลายตัวนี่
เราจะเอาไปมาถ่ายรูปไปโพสต์เพิ่มอ๋อ She dog beat her.
นี่
ไม่รู้ว่ามันกินน้ำกันได้บ่บุ
จะจะเอาเอาลงไป
เพราะว่านี่มันกินเข่าวได้แล้วไหมจ๊ะมันกินอาหาร
กินข้าวได้แล้ว
กินอาหารเม็ดได้แล้ว
แต่ว่าอีตัวหนึ่งหมากัดมันจะเป็นแผลหายาใส่มันเด้อ
จ้ะ
มัน
มันมียาขาเชื้ออยู่จ้ะน่าจะให้กิน
มียาฆ่าเชื้ออยู่
จ้ะ
เอาใส่มันอยู่
จ้ะเพราะว่าอยู่นี่ย่านมัน
เอาไปดูแล
ย่านมันอันตายก่อน <laughs> ย่านหมากัดมันตายก่อน
หมามันกัด
แต่ถ้าตัวใหญ่มันบ่มันบ่เป็นหยังไหมคะ
มันเวลา เวลามันกินเข่าวนะ
จ้ะ
เวลามันกินเข่าวที่นี่ มันไปแย่งหมาหมาแมวน้อยไม่รู้เนาะบางทีก็ที่ที่เราไม่อยู่ก็ไล่มันไม่ทัน
มันไม่รู้ จ้ะ
ตัวนั้นมันไม่อยู่ไปเห็นแต่นอนแค่เละสมองเละเลย
อ๋อ นั่นแหละจ้ะ
เช็ดเลือดเช็ดอะไรให้มันเลยมันเอาใส่ว่าวางไว้ทั้งนั้นนะ
จ้ะ
ก็สงสารมันอยู่แต่ว่ารักษาไม่ได้เพราะมันถูกสมอง มันกัดถูกสมองพอดี
จ้ะ
ตัวนั้นกัดถูกขาหน้าไม่เป็นไรดอก
ถูกหลังข้างหลัง
อะไร ช่วงช่วงเนี้ยช่วง
จ้ะ
ขาหน้ามันน่ะลงคางเนี่ย
เดี๋ยว
พอได้อยู่
เพราะว่าอยู่นั่นมีแม่น้อยสี่ตัวมันก็น่าจะเข้ากันได้ดี มันจะได้สดชื่นกว่านี้ไหมคะ
เอาเอาไปดูดู
จ้ะเอ้ยด็อก
เดี๋ยวพูดให้กระทาย
เฮ้ยเฮ้ยไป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 อย่ามาแย่งไป
ไปทางที่ดีเนาะ
เดี๋ยวเขาจะเข้าไปเอาอันตะกร้ามาใส่
เออทางที่ดีมีประโยชน์ก็เอาไป
จ้ะ
ผมไม่ห้ามดอก
เอาไป
เพราะว่าเราเลี้ยงไม่ไหวก็เอากลับมาคืนเด้อ
จ้าทา
ไม่ใช่ว่าไม่ไม่ให้คืน
ตาหาอัน
มี มีให้เขาไปตัวหนึ่งเดี๋ยวเขาเอากลับมาคืนคือเก่า
อ๋อ อันนี้เดี๋ยวจะหาบ้านให้น้องด้วยแต่ละตน
เออ บ้านเขาเขาอยู่งามอยู่ดอกเนาะ
อ่ะ อันไหนก็จะ
คือ ให้เขาไปอยู่ที่ดีแหละ
จ้า
อยู่วัดมันก็ดีเบิ้งไม่ดีเบิ้ง
ให้คนที่เขาฮักแมวอีหลีไหมจ้า
เนาะเขาจะได้ดูแลดีเนาะ
จ้า
เอาไป
แล้วโอเค Prepare. Oh, you see eyes. Hmm? <laughs> Oh, beat me. <laughs> The eye is not good.
Yeah, they are lack of energy, but still, still playing. And the goal beat from dog.
Dog beat หมากัด หมากัดน้อง เดี๋ยวเราจะเอาน้องไปอยู่บ้านด้วย I think they she will eat all. Okay, go.